นี่ ขอชิมดูก่อนนะ อืม อืม หวานมันอร่อยมากเลย อืม อร่อยมาก หวานมันเลย อืม <laughs> อร่อย อร่อย ดูมาส่ง สั่งทุเรียนภูเขาไฟมาจากศรีสะเกษจ้า เดี๋ยวจะมาแกะดูนะว่าข้างในเป็นยังไง มาแล้วทุเรียนศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟจ้า นี่ สองลูก อืม ลูกใหญ่ด้วย อุ้ย สองลูกนี้ เกือบเจ็ดโล โลละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท รวมค่าส่งจ้า สองลูกนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท สุกหรือยังไม่รู้ น่าจะยัง ว่ายังไม่สุก อดกินเลย เดี๋ยวไว้รอให้สุกก่อนนะ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดู อ่า หลังจากที่เรารอมาสองวัน ปิงหลุดแล้วจ้า น่าจะสุกแล้วนะ ลูกนี้ก็หลุดเหมือนกัน น่าจะสุกแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีกลิ่น เดี๋ยวเราจะเจาะดูก่อนดีกว่า บอกว่าให้เจาะเล็กๆ ลองดูก่อนนะ ซื้อทุเรียนก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะ เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าข้างในจะดีหรือไม่ดียังไง ก็เสี่ยงกันดู อ่า มาดูพร้อมๆกันเลย แตนแตนแตน <laughs> เจาะลึกเกินไปเละเลย ว้าว เนื้อเหลืองสวย อุ้ย ได้แล้ว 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 มาผ่าเลย อืม อืม นี่ ภูสวยมาก อืม ขึ้นมาแล้ว สีเหลืองอลาม สุดยอด เนื้อกำลังดีเลย อืม นี่ ขอชิมดูก่อนนะ อืม อืม หวานมันอร่อยมากเลย อืม อร่อยมาก หวานมันเลย อืม <laughs> อร่อย อร่อย แตนแตนแตน อีกหนึ่งภู อีกหนึ่งภู นี่ อืม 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 นี่ นี่ เอาที่เละๆมากินก่อน อืม อืม อร่อยมาก มันมากเลย อืม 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 อร่อยสุดๆ อืม หลังจากที่เราปอกไปกินไป ที่เละๆเราก็กินกันไปหมดแล้ว เหลือแต่ที่พอใช้ได้ก็ สองโลเก้า ก็เหลือเนื้ออยู่แค่นี้ เดี๋ยวเราผ่าต่ออีกหนึ่งลูก อ่า นี่อีกลูกหนึ่งนะ เราจะมาเจาะดูก่อนว่าใช้ได้ไหม ออกมาแล้วหนึ่งภู ลูกนี้เปลือกหนามากๆ ปอกยากมาก ปอกมาทั้งลูกมีภูนี้สวยที่สุดแล้ว ภูสุดท้าย นี่ ภูสุดท้าย อันนี้สุดท้ายจริงๆ แกะมาทั้งลูก <laughs> แกะมาทั้งลูก สองเม็ดสุดท้าย ดีที่สุด อร่อยจริงๆค่ะ อืม อืม สุดยอด สุดยอด ทุเรียนภูเขาทอง อ่า ไม่ใช่ <laughs> ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษสุดยอด อร่อยมากๆค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้จากทุเรียนสองลูก เกือบเจ็ดโลนะคะ ราคา ราคาพันสองร้อยบาท แต่ว่านี่คือเราแกะไปกินไปนะคะ ไอ้ที่เละๆเราก็กินไปแล้ว อันนี้เหลือดีๆไว้โชว์แค่นี้ค่ะ แต่ขอบอกรสชาติ หวานมันอร่อยมาก